ตั้งเวลาโพสต์ใน YouTube ทำยังไง สำหรับน้ำฝนเองนะคะ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องมีก็คือคลิปวิดีโอนะคะ เมื่อมีคลิปวิดีโอแล้วให้เราอัปโหลดลงใน แอป YouTube เลยนะคะ ให้อัปโหลดวิดีโอจน จนสำเร็จนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดเป็นสาธารณะนะ ให้ให้ตั้งค่าเป็นส่วนตัวก่อนนะคะ เวลาเราอัปโหลดคลิปลง YouTube นะคะ มันจะมีสาธารณะ แล้วก็ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเฉพาะฉันอะไรอย่างนี้แบบว่า คือเรายังไม่ได้อัปโหลดเป็นสาธารณะนะคะ ให้ให้อัปโหลดคลิปลง YouTube ก่อน แล้วอย่างที่สองนะคะ ให้ไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอป วาย ที Studio มานะคะ มันจะเป็นรูปฟันเฟืองสีแดงๆนะคะ ให้อัปโหลดลงไป แล้วให้เปิดที่แอป วาย ที Studio นะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะพามาทำนะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าไปพร้อมๆกันกับน้ำฝนได้เลยนะคะสำหรับคนที่ตั้งค่าหลังบ้านของ YouTube ไม่เป็นนะคะ เมื่อเราอัปโหลดคลิปลง YouTube แล้วนะคะ ให้เรามาที่แอป วาย ที Studio นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าเนื้อหานะ แล้วก็ดูวิดีโอของเราที่เราได้อัปโหลดนะคะ อันนี้น้ำฝนได้อัปโหลดวิดีโอไว้แล้วเนาะ ก็จะเป็นชื่อนี้เลยนะคะ ลบช่อง TikTok แบบถาวร อันนี้ก็คือน้ำฝนได้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไว้นะคะ ยังไม่ได้เปิดสาธารณะนะ ให้เราจิ้มไปที่คลิปนี้เลยนะคะ เมื่อเราจิ้มเข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการตั้งค่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อที่จะกำหนดเวลาโพสต์ ใน YouTube เนาะ ให้เรามาที่รูปดินสอนะคะ เมื่อมาที่รูปดินสอแล้วให้เรา ตั้งชื่อช่องนะคะ ถ้าใส่ชื่อช่องแล้วก็ไม่ต้องตั้งอีกก็ได้ เราจะมาใส่รูปภาพหน้าปกนะคะ มันจะมีรูปดินสออยู่ข้างบนนี้ คือน้ำฝนได้ทำภาพหน้าปกไว้แล้ว แล้วก็จะมาใส่กันเนาะ ให้เราจิ้มไปที่รูปดินสอนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพหน้าปกมานะ เมื่อจิ้มไปที่รูปภาพดินสอนะคะ เขาจะขึ้นแบบนี้ เขาจะมีที่จริงเขาจะมีให้เรา แต่ว่าน้ำฝน ได้ทำภาพหน้าปกไว้แล้วเนาะ ก็ เราจะมาใส่ภาพหน้าปกโดยเลือกมาจากแกลเลอรี่ของเรานะคะ เราจะจิ้มตรงนี้นะคะ ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง แล้วก็เลือกเลยนะคะ เลือกรูปภาพเลยนี่กันนะคะ อ่า มันก็จะพอดีเลย รูปภาพของช่อง YouTube นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะคะสำหรับคนที่ทำภาพ ตัดต่อภาพเป็นนะคะ ก็ให้เลือกขนาด ของภาพเป็นที่ขนาดที่ สิบหกต่อเก้า นะคะ เมื่อเราได้รูปภาพของ ของคลิปวิดีโอแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้น ตอนนี้เราก็จะได้ รูปภาพหน้าปกคลิปของเราแล้วนะคะ อ่า ทีนี้เราจะมาตั้งค่าอย่างอื่นต่อ ตรงคำว่าเพิ่มคำอธิบายนะคะ น้ำฝน ส่วนมากน้ำฝนจะใส่เป็นแฮชแท็กนะคะ ใส่เป็นแฮชแท็ก ถ้าเป็นแฮชแท็กที่เราเคยใส่นะคะ มันก็จะเด้งอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เราใส่ไปเลยนะคะ แฮชแท็กที่เกี่ยวกับวิดีโอของเรานะคะ ในการใส่แฮชแท็กก็คือช่วยให้ผู้คนค้นหาคลิปของเราได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใส่แฮชแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราออกจากตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรง มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ ระดับการแชร์ เราจะมากำหนดเวลาการโพสต์นะคะ ใน YouTube เนาะ ให้เราจิ้มไปที่คำว่าตั้งเวลานะคะ ให้เราเลือกวันเวลาได้เลย เอาเป็นวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ กดตกลง แล้วก็มาเลือกเวลานะคะ น้ำฝนจะ on air เวลานี้ตลอดเลย สิบแปดนาฬิกานะคะ กดตกลง ทีนี้น้ำฝนจะตั้งเป็นวิดีโอ premiere นะคะ ให้เราติ๊ก ข้างหน้านี้แบบให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ อ่า ตอนนี้เราได้ตั้งค่าเวลาแล้วนะคะ เพื่อกำหนดเวลาในการโพสต์ มันก็จะโชว์แบบนี้ ถึงเวลามันก็จะ on air เองโดยอัตโนมัตินะคะ คลิปนี้นะคะ ทีนี้ตรงผู้ชมนี่สำคัญมากๆนะคะ เราก็ต้องมาเลือกผู้ชมนะคะ น้ำฝนเลือกไม่ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ คือเราไม่ใช่ช่องเด็กนะคะ เราก็จะ กดคำว่าไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่องเด็กมันใต้คอมเมนต์ของเรามันจะไม่มี ไม่มีให้เราคอมเมนต์นะคะ มันจะปิดคอมเมนต์ไปเลย ถ้าเราติ๊กเป็นใช่สร้างมาเพื่อเด็กเนาะ คือมันจะปิดคอมเมนต์ไปเลย เราก็กดว่าไม่นะคะ ทีนี้ ถ้าเรามี playlist เราก็สามารถที่จะเพิ่มไป playlist ได้ แต่ว่า ถ้าเราไม่มี playlist เราไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่การแท็ก น้ำฝนไม่อนุญาตนะคะ การ remix short ก็คือไม่อนุญาตให้รีมิกนะคะ หรือหรือเราจะตั้งค่า แบบไหนก็ได้ตามเราต้องการเลยนะคะ ตรงแท็กนี้นะคะ ให้เราใส่แฮชแท็ก ที่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ หรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อ่า เมื่อเราตั้งค่าเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดบันทึก บันทึก การตั้งค่าการกำหนดเวลาโพสต์ใน YouTube นะคะ แล้วก็มันจะเด้งมาแบบนี้เนาะ อันนี้คือเราได้ทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ อ่า นี่คือคลิปที่เราได้ตั้งค่าหลังบ้านนะคะ คลิปล่าสุดนี้เลยวันที่ ยี่สิบแปด สองพันยี่สิบสี่ นะคะกำหนดเวลาโพสต์ก็คือ สิบแปดนาฬิกา เมื่อเรา กำหนดเวลาโพสต์เรียบร้อยใส่แฮชแท็กเรียบร้อยใส่รูปภาพหน้าปกคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วก็วันที่เราได้กำหนดไว้คลิปวิดีโอของเราก็จะ on air โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ